สวัสดีค่ะ วันนี้ ใกล้เลิกงานแล้วนะคะ ก็เลย วันนี้ work from home ก็เลยเดินมาผ่อนคลาย ในสวนนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในสวนทุเรียนนะคะสวนทุเรียนหมอนทอง ก็มาเดินดูว่าลูก ร่วงไหมหล่นไหมนะคะ ตอนนี้ลูกติด ลูกแล้วนะคะ อันนี้คือติดลูกแล้วนะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ ที่เห็นมีว่างๆนี่คือมันหล่นไปนะคะ มันก็จะหลุดร่วงตามธรรมชาติเนี่ยร่วง เขาจะธรรมชาติเขาจะเลือก คัดสรรเลือกลูกของเขาเองอะค่ะ ก็ ต้นนี้ก็ภาพรวมก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ แสงส่องไม่ค่อยเห็น นะคะ ก็อันนี้ก็คือระยะเขาเรียกระยะ เขาเรียกอะไรอะไข่ไก่ไหม ไข่ไก่ ไข่ไก่ลูกเล็กๆไข่นกกระทาเนาะระยะไข่นกกระทา นะคะ หลังจากออกดอกที่เราเคยพาดูดอกกัน เมื่อช่วงประมาณ มกรานะคะ ตอนนี้ก็ ติดลูกมาแล้ว เดี๋ยวกลับกล้อง เนี่ยค่ะ นี่คือ ในหนึ่งต้น ก็ยังอยู่เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวลูกโตสักประมาณไข่ไก่อะเราก็ต้องคัดลูกและลูกไหนที่อยู่ในตำแหน่งที่มันเหมาะสมเราต้องตัดออกนะคะ เพราะว่าถ้าเยอะเกินไปต้นเขาจะรับไม่ไหว เดี๋ยวพาไปดู นี่เดินเล่นๆในสวน ต้นส้ม ส้มนี่แม่ปลูกไว้หนึ่งต้นนะคะ ตอนนี้พ่อเขาตอนแล้วก็มาปลูกเพิ่มหวานมากนะคะ ส้มเขียวหวานนี่ต้นใหญ่มาก อันนี้เขาเพิ่งมีลูกเพิ่ง หมดรุ่นไปนะคะ แต่ว่าเหมือนทำท่าจะออกดอกอีกแล้ว เดี๋ยวข้ามไปดูในสวนกัน ตรงนี้คือเป็นสวนพริกไทยเก่านะคะ ถ้าสังเกตเห็นจะ มีเสาพริกไทยตั้งอยู่ แต่ว่าบางส่วนก็ถอนออกไปแล้วนะคะ ก็มีสวนทุเรียน อันนี้ยังไม่ปีนี้แปลงนี้ยังไม่ออกลูกนะคะ ยังไม่ออกดอกนะคะ แต่ว่าปีหน้าคิดว่าเขาน่าจะออกดอกแหละ เนี่ยต้นส้มนะคะ เนี่ยแม่ปลูกไว้ แต่เดิมแม่ปลูกไว้ตรงฝั่งนู้นนะคะ แล้วมันตาย แล้วพ่อเขาก่อนตายแม่พ่อเขาตอนต้นส้ม แล้วก็มาปลูกเพิ่มเนี่ย ก็เลยมีอยู่หลายต้นเลยค่ะ หวานมากนะคะ ทิ้งไว้ให้ลูกให้หลานได้ให้กิน ตรงนี้เคยมีช้างเดินผ่านนะคะ เมื่อประมาณ ปลายปีอ่ะ มันมีรอยเท้าช้าง ตอนเช้าเนาะ เราเดินไปดูมีรอยเท้าช้างเดินผ่านตรงนี้ แต่ว่านานๆเขาจะมาทีค่ะ ไม่ได้มาบ่อย มีทุเรียนปลูกใหม่ เหลืองจังเลย เดี๋ยวต้องบำรุงถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าออกนิดนึง ถอนหญ้าออกนิดนึง ตำลึงนี่ชอบพันต้นไม้มากค่ะ ถอนหญ้าออก เหลือง เดี๋ยวต้องบำรุง อันนี้อาจจะป่วยอยู่ เหลืองจังเลยเนาะ อันนี้คือ อีกแปลงหนึ่งปีที่แล้วดกมากนะคะแปลงนี้แต่ปีนี้เขาพักต้น ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ อันนี้คือเรา ลักษณะสวนมันจะเป็นร่องอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่เดิมมันเป็นแปลงพริกไทยเนาะเขาก็จะขุดร่องเงี้ยค่ะ อันนี้เราไม่ได้กลบ ต้นนี้ไม่มีลูกเลย มีว่างเปล่าโอ้มีนิดหน่อยด้านบน นี่ต้นนี้ลูกใหญ่แล้วนะคะ ลูกใหญ่แล้ว พอมีให้เห็น อันนี้แปลงนี้ก็มีตายไปหลายต้นนะคะเราก็ซื้อมาปลูกเพิ่มนะก็โตดี โอ้ต้นนี้ดอกเพิ่งบาน ต้นนี้รุ่นหลังเลยนะเนี่ย นี่คือดอกเพิ่งบานเลยนะดอกตูมแล้วก็ดอกบาน ดอกเพิ่งบาน ร่มรื่นมากเลยเนาะหน้าปูเสือปิกนิกเนาะ โอ้ เนี่ยมีหลายรุ่นมากเลยในหนึ่งต้นมีเป็นลูกใหญ่แล้วนะแล้วก็เป็นดอกลูกเล็กแล้วก็เป็นดอกเพิ่งบานก็มี อันเนี้ยแบบเนี้ยจะดูแลลำบากเพราะว่าใน หนึ่งต้นมีหลายรุ่นเหลือเกินอย่างเนี้ย มีที่เป็นลูกแล้วก็เป็นดอกอีก มันก็จะเกี่ยวกับการให้น้ำระยะเป็นดอกแล้วเป็นลูกแล้วมันจะให้น้ำไม่เท่ากัน นี่ก็ลูกใหญ่แล้ว นี่ค่ะ เพิ่งเปิดน้ำไปนี่กำลังให้น้ำนะคะ เปิดน้ำเบี่ยงอันนี้ฝั่งนู้น ข้ามไปไม่ได้เป็นร่องกำลังให้น้ำ นี่ติดลูกเยอะมาก นะคะ ชม มีทั้งที่มีและไม่มีลูกเนาะป่านี้แปลงปีนี้ก็พักต้นเพราะว่าปีที่แล้วป่านี้เขาดกมากเลยคือลูกแน่นไปหมดเลยปีที่แล้วเนาะปีนี้ก็พักต้นไม่เป็นไร ให้เขาพักผ่อน นะคะ อันนี้คือแปลงป่าสาวของเรา เริ่มดู เนี่ยโล่งไปหมดเลย ก็ปลูกใหม่ พอตายปลูกใหม่ แต่ปลูกใหม่กว่าจะได้ต้นใหญ่ขนาดนี้ก็10 กว่าปีนะคะเนี่ย ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน ก็ พาชมสวนทุเรียนนะคะที่เป็นอาชีพที่3จริงๆอาชีพนี้ควรจะเป็นอาชีพแรกด้วยซ้ำแต่ว่าเราตัดสินใจมาทำทีหลังสุดเนื่องจากว่าแต่เดิมเนี่ยพ่อแม่เขาก็ทำมาตั้งแต่ รุ่นปู่ย่าตายายก็รุ่นพ่อแม่เนาะแล้วก็เราก็ได้มีโอกาสไปศึกษาแล้วเรียนก็เลยไปทำงานอยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งแม่เสียชีวิตไปแล้วก็ ก็ไม่มีคน นำ นำทิศ นำทำอะเนาะก็จะเหลือแต่พ่ออย่างเงี้ยค่ะแต่พ่อเขาก็ไม่ค่อยเก่งนะคะก็สวนก็ปล่อยรกร้างและกว่าที่เราจะตัดสินใจกลับมาฟื้นฟูดูแลก็คือหลังจากแม่เสียไปแล้วประมาณ 2-3 ปีค่ะก็คือทำงานเป็นเซลล์เนี่ย มาตอนนั้น10กว่าปีค่ะ10กว่าปีแล้วก็ มาเปิดร้านอาหารก่อนมาเปิดร้านอาหารเสร็จแล้วจากร้านอาหารก็มาทำสวน แต่เดิมสวนนี่ก็จะเป็นสวนยางรกร้างอะไรเงี้ยมีทุเรียนบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็ตัดสินใจเอายางพาราออกแล้วก็ลงทุนเป็นทุเรียนค่ะปัจจุบันนี้ก็คือ เกือบ 40-50 ไร่นี้ก็คือทุเรียนเกือบเต็มพื้นที่ละก็จะมีบางส่วนที่เป็นสวนผสมนิดๆหน่อยๆแล้วก็ยังมีสวนยางพาราอีก2แปลงที่เหลืออยู่นะคะ ก็อันนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงที่ได้มาจากการทำงานเซลล์เนาะก็เอาเงินเดือน มาจ้างคนงานช่วยดูแลสวนมาซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้อ อุปกรณ์มาสำหรับทำสวนเนาะคือการทำสวนนี่ก็ใช้สตางค์เยอะนะคะ ใส่ปุ๋ยตัดหญ้าคือสวนทุเรียนเนี่ยพ่อเขาเรียกอะไรงานประจำเลยอะที่ต้องทำอยู่บ่อยครั้งก็คือตัดหญ้าเพราะเราจะไม่ปล่อยให้หญ้าเขายาวรกอะไรเงี้ยเพราะนั้นค่าน้ำมันค่าแรงงานอะไรเงี้ยในการตัดหญ้าก็จะค่อนข้าง เยอะนิดนึงอะค่ะเพราะยิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยหญ้าจะยาวเร็ว นี่คือตัดเป็นระเบียบมันก็จะเห็นแบบ เรียบโล่งน่าเดินอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ดูแลมันก็จะยาวค่ะเดี๋ยวพาไปดูสวนอื่นๆต่อนะ ก็แปลงนี้จะเป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งที่เป็นต้นใหญ่นะคะต้นอายุประมาณ30ปี ถึงจะได้อันนี้แปลงใหญ่นะคะ ไปดูก็ มาดูสำรวจดูก็ ร่วงไปค่อนข้างเยอะละเหลือไม่ค่อยเท่าไหร่ ร่วงเนาะหลุดร่วงไปตาม สภาพเพราะว่ามันอาจจะฝนตกชุกอะไรต่ออะไรเงี้ยก็เลยร่วงไป ต้นใหญ่นี่คือต้นใหญ่มากนะคะต้นสูงแบบสูงมาก ต้นขนาดนี้ก็ประมาณ30ปี30ปีขึ้นไปใหญ่ แปลงข้างหลังแปลงใหญ่ นะคะปีที่แล้วก็ดกค่ะปีที่แล้วดกมากต้นหนึ่งแบบเป็นร้อยลูกอ่ะ ปีนี้น่าจะไม่ถึงมั้งเนี่ยร่วงเกือบหมดละ ร่วงเกือบหมดละ ก็เข้ามาก็เย็นสบายร่มรื่นนะคะ ต้นใหญ่ คือจะดูจากอายุต้นกับที่บอกคือ30ปีลำต้นเขาก็จะมีพวก เขาเรียกอะไรอะเถาวัลย์ ใบมอสใบเฟิร์นอะไรเงี้ยปกคลุมเนาะ แปลงใหญ่ ก็ดีใจนะคะที่เกิดมาเป็นลูกชาวสวนเนาะอย่างน้อยก็มีอาชีพติดตัว ที่ได้โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอะเพราะว่าเราซึมซับอยู่กับพ่อกับแม่กับสวนเนาะ ถึงเวลาเราก็กลับมาสืบทอดกิจการสืบทอดอาชีพไม่ได้กิจการเลยอาชีพเนาะ ที่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กเนาะส่งเราร่ำเราเรียนมาด้วยก็เงินจากสวนทุเรียนเนี่ยแหละค่ะ ต้นนี้จะเป็น เขาเรียกอีแปะนะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ คล้ายๆ กาฝากเอ้ยเขาเรียกอะไรไม้เลื้อยกาฝากเฟิร์นมอสอะไรเงี้ยปกคลุมเต็มเลยเต็มต้นเลย แต่ต้นนี้ดก มีลูกใหญ่ๆก็ยังอยู่ อันนี้จะเป็นสวนของน้องสาวนะคะ น้องสาว ดกเนาะยังดกอยู่ยังเหลือเยอะอยู่ ค่ะ วันนี้อากาศเย็นสบายเนาะ แดดร่มใช่ไม่มีแดดจ้าเหมือนลักษณะเหมือนฝนตกได้ยินเสียงฟ้า ร้องอยู่ไกลๆ จึ๊บขอกระโดดหน่อยนะคะจึ๊บ อันนี้เราข้ามมาไกลสาว อันนี้กำลังให้น้ำ จะกลับกล้องให้ดูนะคะ อันนี้เดิมอ่ะมันก็เคยเป็นแปลงทุเรียนก่อนที่จะเป็นแปลงยางพารานะซึ่ง เนี่ยเรามีทุเรียนอยู่ต้นหนึ่งที่ เป็นต้นที่แบบแข็งแรงและอยู่ตั้งแต่ยุคก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นยางพารา คือถ้าสมมติรุ่นนี้อยู่ครบนะคะ โอ้โหคงจะรวยระเบิดระเบ้อเพราะว่ามีเนี่ยมีต้นแบบอายุที่ปลูกกัน พร้อมๆกับต้นเนี้ยเยอะค่ะเป็น100-200ต้นอ่ะตอนนั้นในสมัย เราเด็กๆอ่ะจำได้ว่าคือสมัยทุเรียนไม่แพงด้วยนะแต่ว่าก็ได้เงินเยอะอะค่ะตอนมีปีนึงที่แม่ได้เงินเยอะมาก นานมาแล้วสมัยก่อนทุเรียนไม่แพงด้วยนะ ดก เป็นทุเรียนที่แข็งแรงไม่เป็นโรคแล้วก็ดกมากเลยอะเป็นแบบ เป็นต้นฉบับของทุเรียนเลยอะ เนี่ยถ้าได้แบบนี้ สักแบบ400-500ต้นนี่โหนี่ดกเลยนะคะ ยังอยู่ได้ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ได้เนี่ยแข็งแรงมาก ในขณะที่ต้นอื่นคือต้นปลูกใหม่หมดแล้วนะคะ อันนี้ให้น้ำ เปิดน้ำพอทุเรียนเขาติดลูกเราก็ต้องให้น้ำทุเรียนกับการให้น้ำนี่สำคัญมากนะคะถ้าขาดน้ำนี่ทุเรียนอยู่ไม่ได้นะเพราะนั้นพื้นที่ไหนที่จะปลูกทุเรียนคือหนึ่งต้องมีน้ำต้องมีน้ำก่อนเลย มีน้ำเพียงพอค่ะ แต่สวนของเราติดคลองใหญ่เนาะ คลองใหญ่วิ่งผ่านเลยวิ่งผ่านหลังสวนเลย ก็โชคดีไป ต้องขุดสระไม่ต้องขุดบาดาลอะไรเยอะแยะแต่เราก็มีสระนะคะเรามีสระเก็บน้ำ2ลูก3ลูก กำลังให้น้ำ มีฟังเสียงนกไปด้วย ทำสวนทุเรียนถามว่ายากไหมสำหรับมือใหม่ก็ยากนะคะเพราะว่า วันหนึ่งวันเขาเรียกวันที่เราปลูกวันแรกจนถึงกว่าจะมีลูกก็ใช้เวลาอย่างน้อยอะ ถ้าสวนที่เขารีบๆเร่งหน่อยก็5 ปีเนาะก็เร่งให้เขามีลูกแต่ถ้าปล่อยตามธรรมชาติก็7 ปีนะ7 ปีนี่นานมากนะคะสำหรับชีวิตคนเนี่ย นานมากๆ7 ปี7 ปีใช่ว่าจะมีลูกแบบเยอะด้วยนะ7 ปีเพิ่งเริ่มออกลูกออกดอกอะออกดอกออกลูกเนาะ ก็จะแบบยังไม่ค่อยติดสมบูรณ์อะเต็มที่จริงๆอะต้องมี10 ปีนะถ้าปล่อยธรรมชาติอะ10 ปีถึงจะออกลูกแบบ ดก หวังผลได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เขาก็จะมียา มีฮอร์โมนมาเร่งให้มันออกเร็วขึ้นอย่างเงี้ย ให้มันดกขึ้นอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ความสะดวกของสวนไหนนะคะ แล้วแต่ว่าการที่เราฝืนธรรมชาติให้มันออกดอกออกลูกจำนวนมากแล้วก็อย่างเร็วอย่างเงี้ย มันก็มีข้อเสียคือถ้าเราดูแลบำรุงต้นไม่ดีเนี่ย ต้นเขาก็จะมีลูกให้เราได้แค่ปีเดียวแล้วเขาก็จะป่วย ทุเรียนปลูกได้แต่ปลูกแล้วอยู่รอดมีลูกแล้วก็อยู่ได้นานให้ผลผลิตเราไปยาวนานเนี่ย ยาก ส่วนใหญ่แล้วสวน ที่เห็นปัจจุบันนี้ก็จะเป็นสวนที่ปลูกใหม่ๆ สวนเก่าๆโบราณก็ยังมีอยู่ค่ะแต่ไม่เยอะเพราะมันดูแลยากเนาะ มันจะล้มหายตายจาก โรคไฟทอปธอร่าโรคราโรคนั่นโรคนี่รากเน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยโรคกวนใจของสวนทุเรียนเลย เนาะ ค่ะ ส่วนนี้ก็อย่างที่บอกก็คือได้เงินจากการทำอาชีพเซลล์เนาะ เอามาลงทุน ปลูก เติบโตวันนั้นถึงวันนี้ก็แปลงนี้6ปีกว่าเกือบ7ปีละ ก็เป็นอย่างที่เห็น ค่อยๆเติบโตไปนะคะค่อยๆเติบโตไปเราคิดว่าก็คงจะรักษาให้เขาอยู่กับเราไปนานๆนะเนาะแล้วก็ส่งต่อให้ลูกให้ลูกสาว นะคะ โชคดีโชคดีที่มีที่ทำกินโชคดีที่มีที่ดินโชคดีที่ปู่ย่าตายายแบ่งไว้ให้แล้วก็ตกทอดมาจนถึงรุ่นเราแล้วเราเองก็จะส่งต่อให้กับลูกเราเหมือนกัน โชคดีขอบคุณปู่ย่าตายายพ่อแม่ นะคะที่รักษาไว้ กำลังให้น้ำอย่างสดชื่นมาก กำลังให้น้ำเหวี่ยงนะคะ ต้นนี้ทุเรียนกำลังอยู่ในระยะ เขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้น่าจะ เลยมาขัวพวงแล้วออกบานแล้วลูกติดแล้ว ผลไข่นกกระทาไหม นะคะ ที่สวนยังไม่ได้ตัดแต่งนะคะเดี๋ยวใกล้ละใกล้จะตัดแต่งละ ตัดแต่งหมายถึงว่าเราจะคัดลูกที่หนึ่งทรงบิดเบี้ยว ลูกที่อยู่กันเป็นกระจุกเป็นพวงเราจะคัดเฉพาะลูกที่ทรงสวยไว้ ในหนึ่งต้นเราจะ เอาไว้ให้ไม่เกินสัก30ลูกดูความแข็งแรงนะถ้ากิ่งใหญ่อาจจะไว้เยอะถ้ากิ่งยังไม่ใหญ่ก็อาจจะไว้น้อยนะคะอันนี้น่าจะเป็น100กว่าลูกนะถ้าไว้หมดนี่คือต้นเขาจะโทรมแล้วก็อาจจะ ตายได้เพราะนั้นเราต้องลดจำนวนลูกลงแล้วก็อีกอย่างคือการที่เราไว้ลูกให้อย่างเหมาะสมเนี่ยสารอาหารในลำต้นเขาก็จะไปเลี้ยงลูกแล้วก็จะได้ทรง ลูกทุเรียนที่สวยงามนะคะเอาไว้เยอะทรงก็จะบิดเบี้ยว ไม่สวยงามไม่ได้ราคาเม็ดของทุเรียนเนื้อทุเรียนก็จะไม่เต็มพู มาให้น้ำนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นต้นที่ออกลูกปี แรกกันทั้งนั้นเลยแปลงนี้ ทุเรียนอายุ6ปีนะคะ6ปี แล้วก็มีการตัดยอดควบคุมความสูงไปเรียบร้อยแล้ว ตัดยอดให้เหลือลำต้นจากโคนไปจนถึงยอดไม่เกิน6เมตร แล้วก็ปีหน้าเราวางแผนว่าเราจะตัดแต่งทรงพุ่มด้านข้าง ตอนนี้เขาเริ่มชิดกันแล้วเห็นไหมคะ แตะกันแล้ว นี่คือเราปลูกระยะ8คูณ8เมตรนะคะ8เมตรคูณ8เมตรหมายความว่าระหว่างต้น ระหว่างแถว8เมตร แต่ว่าด้วยความที่ต้นเขาใหญ่ขยายทรงพุ่ม ก็ตอนนี้ก็ชิดกันแล้ว เพราะนั้นเราจะต้องควบคุมทรงพุ่ม การที่ทรงพุ่มชนกันเกินไปจะทำให้แดดส่องไม่ถึง ทุเรียนจะทำการสลัดกิ่ง ออกนะคะ กิ่งที่ไม่โดนแดดเนี่ยก็จะสลัดออก เราจะพบว่าทุเรียน ต้นใหญ่ๆแล้วกิ่งชนกันเนี่ยกิ่งด้านล่างจะหลุดไปหมดเลย จะเหลือแต่ด้านบน นะคะแล้วก็จะ รักษาไม่ให้เขาเป็นแบบนั้น จะรักษาทรงพุ่มให้ไม่ให้เขาสลัดกิ่งทิ้ง ชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ ให้น้ำทุเรียน ก็ให้น้ำเหวี่ยง น่าจะอยู่ประมาณสัก30นาทีมั้ง ต่อหนึ่งประตู เดี๋ยวค่ะก็น่าจะใกล้มาเปลี่ยนแล้ว ให้น้ำ สดชื่น ต้นนี้ดกมาก นะคะ น่าจะประมาณสัก200-300ลูกเลยนะเนี่ย ต้องแต่งค่ะ ต้องแต่ง เดี๋ยวคงได้เวลาตัดแต่งเร็วๆนี้แหละ พอตัดแต่งเสร็จเราก็จะนับจำนวนลูกแล้วว่าสุดท้ายแล้วเราจะเหลือทั้งสวนกี่ลูก นี่ค่ะ ก็มีบ้างเพื่อนๆหลายๆคนทักมาจองแล้วนะคะว่าปีที่แล้วขายออนไลน์ เราก็ปิดประตูน้ำแล้ว ปิดน้ำก็หยุดแล้ว ในหนึ่งต้นจะมี2หัวเหวี่ยงนะคะ ดกในช่วงตอนนี้ดกทุกต้นเลย โอเค ก็ พาชมสวน